โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกาศนะครับ ว่าตอนนี้ผมได้ทำการรับปั้มแรงค์นะครับ ราคาถูกนะ ก็เดี๋ยวมาดูราคากันเลยนะครับ ก็ถ้าจากโกไปถึง Heroic ก็ 500 บาทนะครับผม rank Plat ไปถึง Heroic ก็ 400 บาทนะ ก็ rank Dia 1ถึง Heroic ก็ 250 นะ ก็ถูกลงมานะครับผม ก็ Dia 2ถึง Heroic ก็ 200 นะ Dia 3ถึง Heroic ก็ 150 บาท Dia 4ถึง Heroic ก็แค่100 บาทนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook ได้นะครับผมศิริวรรธ ฮะวังจูนะ อันนี้ก็เป็นช่อง YouTube ผมเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักติดต่อมาได้นะครับผม ไม่โกงแน่นอนครับผม โอเค ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นร้านร้านหนึ่งที่ไว้ใจได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคผมไปละ บ๊ายบาย